สำหรับ ชั่วโมงที่แล้วนะครับเราก็ได้ทำแบบพัฒนาทักษะ ในการทำข้อสอบ นะครับสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาเฉลยกันนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราได้ทำลงไป เริ่มเลยนะครับ ข้อหนึ่งข้อใดเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติ เฉลยนะครับเป็นข้อหนึ่งนะครับต้นไม้นะครับ ข้อสองสินค้าใดที่ผลิตจากดินเฉลยเป็นข้อสามกระถางต้นไม้นะครับ ข้อสามสินค้าใดที่ใช้ไม้เป็นส่วนประกอบเฉลยกระดานนะครับข้อสองกระดาน ข้อสี่บริการใดที่ต้องใช้น้ำมันเป็นทรัพยากรที่สำคัญนะครับ เฉลย บริการรถโดยสารประจำทางนะครับ ข้อห้าถ้านักเรียนต้องการเลี้ยงปลาไว้ขายสิ่งใดไม่ใช่ทรัพยากรในการผลิตเฉลยปุ๋ยนะครับปุ๋ย ข้อหกการผลิตสินค้าให้ได้ปริมาณมากในเวลาที่จำกัดควรเลือกใช้สิ่งใด เฉลยเครื่องจักรนะครับ ข้อเจ็ดถ้าต้องการความรวดเร็วในการทำอาหารให้ละเอียดควรเลือกใช้อุปกรณ์ใดเฉลย เครื่องบดนะครับเครื่องบด ข้อแปดปัจจุบันร้านอาหารนิยมเลือกใช้เตาแก๊สในการหุงต้มมากกว่าเตาถ่านเพราะสาเหตุใด เฉลย เป็นความสะดวกในการใช้งานนะครับ ข้อเก้าข้อใดเป็นผลของการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ครับ เฉลยสารพิษในอากาศลดลงนะครับ ข้อสิบ ผู้ผลิตควรเลือกใช้ทรัพยากรในการผลิตอย่างไรจึงจะเหมาะสมที่สุดเฉลย ข้ออันที่หนึ่งหาง่ายให้ผลผลิตมากไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ